สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็มีรถหล่อๆพร้อมใช้มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ปี ศูนย์สี่ เป็น สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ทำยีราฟแคะนะครับ เป็นปี ศูนย์สี่ สองจุดห้า Direct Injection นะครับ ทนทนประหยัดน้ำมันนะครับ พาชมรอบคันก่อนครับ รถ บอดี้สวยนะครับ บอดี้บางเดิม ติดเดิมนะครับ มีเก็บสีมาบางชิ้น รถสวย รถบาง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่ผุนะครับ รถสองเจ้าของครับ ทะเบียนกรุงเทพ รถอยู่กรุงเทพ เนื้อสวยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ลอนกระบะสวยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ สีมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ ฟิล์มติดครบ ตัวนี้ล้อสิบแปดนะครับ ยางสองสามห้า หกสิบ สิบแปด ก็คันนี้มี ลงเกียร์คอมมอนเรลนะครับ แล้วก็เฟืองท้าย D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ รถเป็นขับทางไกลสบายๆเลยครับ ประหยัดน้ำมัน เป็นมีใส่เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สี่ อ่า แล้วก็มีเดินอินเตอร์ เป็นสเต็ปใช้งานนะครับ วิ่งทางไกลรอบต่ำๆ ยาวๆได้เลยครับ ทางไกลรอบต่ำๆ ประหยัดน้ำมันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย รอบนะครับ รถบอดี้สวยเลยครับ วงกบสวยเดิมนะครับ ท่านใดดูรถไม่เป็นก็พาช่างมาดูได้ครับ รถอยู่ที่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะวงกบเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ภายในสวยสะอาด นะครับ มีจอนะครับ ก็มีติดวัดบูทแล้วก็เกจ วัดความร้อนเพิ่มเติมนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับ อ่า ก็หน้าปัดใช้งานได้ครบนะครับ จะมีชุดเครื่องเสียงนะครับ จะมีชุดเครื่องเสียง รู้สึกจะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ Eagle อันนี้ต้องไปไล่หน่อยนะครับ ต้องไปไล่เอานะครับ อุปกรณ์ไม่ครบ ขาด power ขาดปี ชุดสายมีครบนะครับ กุญแจรีโมทสองดอก กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับ แอร์เย็น แอร์หนาวนะครับ ก็ทางไกลได้สบาย นี่นะครับ รถอยู่ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ไม่สะดวกมามีบริการส่งนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถก็วิดีโอคอลมาดูได้นะครับ ล้อรู้สึกจะเก้าครึ่ง เก้าครึ่งสี่ลูกนะครับ เนื้อสวยเนื้อดีนะ รถเนื้อสวยเนื้อดี ช่วงล่างแน่นนิ่งเลยครับ เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีพฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ก็เครื่องเดิมมีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบเทอร์อ่าเทอร์โบ สามพัน ดีแม็ก สามพัน นะครับ ของมันเร็ว ก็เทอร์โบอินเตอร์ ครับผม รถสวยบ้างเดิมครับ เม็ดอาร์ครบนะครับ อ่าเพจเดิมหมุดเดิมไม่เคยแกะนะครับ หม้อน้ำเดิม รถใช้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขับทางไกลได้สบาย เกียร์ common rail น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ก็เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟังเสียง คันนี้มีท่อเลสออกท้ายนะครับ ท่อเลสยาวเลย ออกท้ายมีหม้อพักนะครับ แต่งสไตล์เรียบร้อยนะครับ ท่อไม่ดังนะครับ ล้อไม่ล้น น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ หม้อน้ำเดิมๆครับ หม้อน้ำเดิมๆมีเจาะสกู๊ปมานะครับ เจาะสกู๊ปให้ลมเข้า ก็รอๆเลย ท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวัง จบๆนะครับ รอๆจบๆครบๆนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด นะครับ คุ้มๆนะครับ ของแต่งท่วมๆครับ ก็ยังไงขอจบรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ